สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ วันนี้ผมพามาชมที่ดินของโครงการเราครับ อยู่ที่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินตัวนี้เป็นโซน บี นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ร้อย ตารางวา เราขายเพียงตารางวาละ สี่พัน บาทครับ ที่ดินของเราสวยงามมากครับ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกอยู่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ นี่ครับ พื้นที่เราได้เคลียร์ริ่งเรียบร้อยนะครับ ถมเป็นบางส่วน ด้านท้ายแปลงเราจะมีบ่อน้ำนะครับ เนี่ยครับ ไว้ใช้สอย เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ครับ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ปลูกบ้าน ทำโกดัง ทำร้านค้าได้ครับ เพราะที่ดินตรงนี้เราสวยงามมาก เราอยู่ที่ท้ายแปลงพอดีครับ จะมีถนนทางเข้าออกเป็นสามทางครับ เราตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงที่ดินของลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งครับ เขาได้ถมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ด้านท้ายแปลงเขาก็มีบ่อน้ำครับ ไว้ใช้สอย นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลย เงียบสงบดีครับ ถ้าเราเน้นปลูกบ้านแนวสวนเกษตรครับ ตอบโจทย์ได้เลยครับตรงนี้ น้ำใสมากครับ น้ำดี ดินดีด้วยครับทีนี้ นี่ครับ แปลงที่ดินเราถมเป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมที่หน้าแปลงที่ดินนะครับ หน้าแปลงที่ดินเรามีถนนหน้ากว้างประมาณ แปด เมตรนะครับ นี่ครับ นั่นคือหลักหมุดของแปลงที่ดินเราครับ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ นี่ครับ ตรงไปนั่นคือถนนนครรังสิตนครนายกนะครับ หนึ่ง กิโลเมตร ตอนเราเป็นถนนหินคุกอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เราอยู่ทางเข้าออกพอดีครับ ออกได้สองทาง นี่ ออกไปก็เป็นแบบถนนการเกษตรของชนบทครับ นี่ครับ หน้าแปลงที่ดิน หนึ่งไร่ครับ สนใจทักมานะครับ เพียงวางดาวบวกทำสัญญาที่ ห้าหมื่น บาท เราก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ครับ สนใจทักมานะครับ อาร์ต ศูนย์แปดเก้า หนึ่งห้าแปด สี่แปดแปดศูนย์ สวัสดีครับ